บ้านสวนปณิตา พาเลาะอุโมงค์ อันนี้คืออุโมงค์ไผ่บงหวานเบอร์ 9เด้พี่น้อง อันนี้คือเบอร์ 9 นะคะ ย่าต๋อยปลูกมาแล้ว เข้าปีที่ 4 เริ่มรู้สึกว่าเพิ่นเป็นอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ที่งามเลยเด้ เพื่อนๆ ว่าแต่ที่นี่ย่าต๋อยจะเว้าสู่ฟังเนาะว่า การที่มาเฮ็ดอันนี้ที่แรก หญ้าที่หม่องปู่เพิ่นย่างนั่น หญ้าขึ้นต้องได้ตัดตลอด ต้องได้ตัดตลอดเด้ แต่ว่ามาปีนี้บ่ได้ตัด เพราะว่าเพิ่นเป็นอุโมงค์ให้เฮางามแล้วนะคะ แล้วก็คุ้มหญ้าไว้เลย เฮาบ่ได้เมื่อยในการตัดหญ้าเลยเด้ จะเป็นอุโมงค์ที่งาม เวลามาเที่ยว เวลามาเล่น ย่างเป็นอุโมงค์หน้าหนาวได้เลยนะคะ พี่น้อง พาพี่น้อง พาเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ไผ่บงหวานเบอร์ 9 ของย่าต๋อย ออกหน่อแล้วนะคะ ออกหน่อแล้ว เดี๋ยวย่าต๋อยให้เบิ่งนะคะ ปู่เอามีดมานำบ่น้อปู่ โอ้ย นี่หน่อ มาเอาหน่อเนี่ยนี่ ปู่มันอยู่ทางนอก มาเอาหน่อให้พี่น้องเบิ่งในนี่ เสียมเฮาก็มี เสียมเฮาก็มี มาเอาหน่อให้เพิ่นเบิ่งในนี่ อันนี้คือเบอร์ 9 นะคะ เบอร์ 9 นี่นล่ะ เอาบักกระจกมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่า ไผ่บงหวานเบอร์ 9 มันเป็นแบบใดนะคะ บางคนอาจจะบ่ทันฮู้เนาะ บางคนก็เป็นเจ้าของสวนคือกัน
ใช่ครับ หนูกินเบิดเลย
พุ้นน่ะ อันนี้เบอร์ 9 เด้ พี่น้อง อันนี้เบอร์ 9 กินได้เลยเด้ กินได้เลยนะคะ ไผ่บงหวาน เดี๋ยวยายต๋อยจะเอากินให้เบิ่งนะเพื่อนๆ แต่ว่าให้ปู่แกะเบิ่งซะก่อน เดี๋ยวยางพายางเลาะก่อนเนาะ พายางเลาะก่อน ปะปู่ไปยางเลาะ ยางเลาะนะคะ ถือกระจกไปนำในปู่ ถ้าบ่ทันก็คือ หนูมันเพิ่นหวานเนาะ เพิ่นก็มากินเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย ยายต๋อยละอ่อนซ้อนอุโมงค์ไผ่ อ่อนซ้อนอุโมงค์ไผ่ เริ่มงามเริ่มไปได้ดีแล้วนะคะ
แต่ว่าหนูกิน ต้องหาวิธี
ต้องหาวิธีมาดักเอาหนูเด้พี่น้อง หนูหลายเขาก็ต้องดักหนูนะคะ กินหนูนะคะ
ไล่ ไล่
ไล่หนูออกไปเนาะ หาวิธีไล่หนูออกไป เบิ่งแน่พี่น้อง งามบ่ เข้าปีที่ 4 นี่เข้าปีที่ 4 นะคะ เข้าปีที่ 4 กะช่วง 3 ปีไปหาเข้าปีที่ 4 แล้ว อุโมงค์ไผ่งาม พาทุกคนย่างเลาะอุโมงค์ไผ่บ้านสวนปณิตาเนาะ บ้านสวนปณิตากะเฮ็ดสวนมาแล้ว เข้าปีที่ 5 เข้าปีที่ 5 นะคะ อุโมงค์เริ่มงาม ของในสวนเริ่มงามนะคะ เดี๋ยวจะได้ปรับแต่งสวนอีกนะคะ บ่ได้อยู่แค่นี้นะคะ ต้องปรับแต่งปรับปรุงอีกหลายเลยนะคะ เฮาก็จะเฮ็ดต่อไปเนาะ เฮาก็จะเฮ็ดต่อไปเนาะ เริ่มได้ดี เริ่มได้ผล มันก็ต้องใช้เวลาเนาะเพื่อนๆ ต้องใช้เวลาในการเดินทาง เดินทางหยัง เดินทางทำสวนให้สวนเฮางามมึงเนี่ย สวนงามเป็นอุโมงค์ เป็นแต่เขามาย่างเลาะย่างเล่นเลยเด้ ย่างเลาะย่างเล่นได้เลยนะ แต่ก่อนเขามาบ่ได้ เพราะว่าหญ้าต้องตัดหญ้าซะก่อน แต่บัดนี้เพิ่นเป็นอุโมงค์คุ้ม คุ้มบ่ให้หญ้าขึ้น คุ้มบ่ให้หญ้าขึ้นก็โอเคอยู่ตัวนี่ ก็เริ่มได้ดีแล้วนะคะ เข้าปีที่ 4 แล้ว เริ่มได้ดี มาหอดทางหลังพี่ ย่างมาหอดทางหลังเด้อพี่น้อง เป็นอุโมงค์ก็งามไปอีกจังหนึ่งเนาะ เฮาเฮ็ดเป็นอุโมงค์ งามไปอีกจังหนึ่งเด้ งามงามงาม ไผ่ ปูกินไผ่บ่ ปูกินไผ่ อันนี้ไผ่บงหวานกินได้เลยเนาะ มันแซ่บเนาะ กินเลยนะคะ ถ้าเป็นหน่อขึ้น เราก็จะมาตัดเอาหน่อไปกินนะคะ ไปตำบักฮอกบักหุ่งได้หมดนะคะ พี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็เอาอุโมงค์ไผ่มาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ไผ่บงหวานเบอร์ 9 เนาะ เบอร์ 9
มากินอันนี้ให้เพื่อนดูดิ
ไผ่บงหวานเบอร์ 9 เดี๋ยวจะไปกิน หวานแซ่บพี่น้อง อันนี้ไผ่บงหวานเบอร์ 9 เอาไปผัด ยายต๋อยเคยเอาไปผัดแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะ